ก่อนที่เราจะให้อาจารย์ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์ในรอบหนึ่งสัปดาห์นี้ ขออนุญาตจะขึ้นเพจในการที่หลาย ๆ ท่านอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเราในเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ากิจกรรมนี้เป็นครั้งแรกของการเปิดบ้านโหราศาสตร์ที่ทำให้หลาย ๆ ท่านที่ตามชมรายการเรามีโอกาสได้มาพบปะ เจอกับสุดยอดโหราจารย์ในงานนี้เลยนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาฟรี ปกติแล้วถ้าคุณคิดจะเจออาจารย์ในช่วงนี้คุณไม่ได้เจอหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด และอาจารย์จะไม่ค่อยรับดูดวงส่วนตัว ยกเว้นกับการดูออนไลน์นะ แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการที่อาจารย์ทุกท่านยินดีที่จะเปิดเผยตัวตน ต้องบอกว่าเปิดเผยตัวตน <laughs> แล้วก็ยินดีที่จะมาเจอกับหลาย ๆ ท่านที่จะมาที่เป็นคนติดตามที่เป็นแฟนคลับของรายการเราที่ติดตามอาจารย์ในแต่ละท่านนะคะ แล้วคุณที่สำคัญคุณจะมีโอกาสเลือกที่จะดูดวงกับอาจารย์ท่านใดก็ได้หนึ่งท่านนะคะ แล้วดูโดยแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ปกติแล้วอาจารย์หนึ่งท่านพยากรณ์ดวงตาดูดวงให้กับแต่ละท่านค่าครูนี่ไม่น้อยนะ จะบอกให้ แต่ในวันนี้เสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมเนี่ยคุณจะได้ดูดวงฟรี แล้วคุณสามารถที่จะเลือกอาจารย์ท่านใดก็ได้ แต่คุณไปเลือกอาจารย์ที่หน้างาน แต่อันดับแรกคือคุณจะต้องลงทะเบียนด้วยการโทรเข้ามาเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ หรือเข้าไปใน inbox เพจมูเตลูนะคะ เข้าไปในกล่องรับข้อความแล้วก็พิมพ์คำว่าเออขอร่วมกิจกรรมเปิดบ้านโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อกลับให้กับทีมงานเราทีมงานเราจะติดต่อกลับไปเพื่อยืนยัน แล้วก็ให้รีบส่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้จำนวนว่าครบหรือยัง เมื่อครบ หนึ่งร้อยหก ท่านแล้วเราปิดรับทันทีนะคะ เพราะเราจำกัดจำนวนด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้ในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเราจัดที่อาคารวิทยาบริการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรกันเลยนะคะ